สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา 9 นาฬิกากันค่ะ ญี่ปุ่นยอมขยายระยะเวลาให้กับสายการบินไทยเข้าประเทศ พร้อมร่วมลงนามความร่วมมือในการพัฒนาทางรถไฟไทยใน 3 เส้นทาง พลอากาศเอกประจินจั่นตอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยภายหลังจากเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นว่าได้เจรจากับทางญี่ปุ่น เพื่อขอต่อระยะเวลาในการลงนามบันทึกความเข้าใจกับกรมการบินพลเรือนของญี่ปุ่น เพื่อให้สายการบินไทยทั้ง 6 สายการบิน ได้แก่ นกสกู๊ต เอเชียแอตแลนติก เจ็ตเอเชีย เอเชียนแอร์ การบินไทย และไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์สามารถเข้าประเทศญี่ปุ่นได้ทางเที่ยวบินแบบธรรมดาและแบบเช่าเหมาลำซึ่งกรมการบินพลเรือนของญี่ปุ่นก็ได้ยินยอมที่จะต่อระยะเวลาให้แบบไม่มีกำหนดตามเงื่อนไขเดิม นอกจากนี้ยังได้ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่น ในการพัฒนาเส้นทางรถไฟ 3 เส้นทางคือ กรุงเทพเชียงใหม่ กาญจนบุรี กรุงเทพ แหลมฉบัง และเส้นทางกรุงเทพสระแก้ว โดยเฉพาะเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ ได้มีการหารือกันถึงการใช้เทคโนโลยีชินคันเซ็นของญี่ปุ่น และจะเริ่มพัฒนาบุคลากรที่จะใช้ในโครงการดังกล่าวภายในปีนี้ ส่วนเรื่องแหล่งเงินทุนทางญี่ปุ่นก็จะเป็นผู้ช่วยจัดหามาให้คาดว่าไม่เกินวันที่ 27 กรกฎาคม ก็จะได้ข้อสรุปเรื่องรูปแบบความร่วมมือและการลงทุน รวมถึงกรอบระยะเวลาในการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ได้ และคาดว่าจะสามารถเริ่มก่อสร้างได้หลังไตรมาสที่ 2 ของปี 2559 ส่วนสภาพอากาศตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ 2 มิถุนายน ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคกลาง ในช่วงวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายน 2558 จะมีคลื่นกระแสลมตะวันออกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคกลางตอนล่าง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี และนครปฐม ส่วนภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ30%ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่ในช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำ เกิดเหตุกลุ่มมือปืนในปากีสถานสังหารผู้โดยสารอย่างน้อย 19 คน ซึ่งกำลังเดินทางมุ่งหน้ามายังเมืองการาจี เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของปากีสถานแจ้งว่าได้เกิดเหตุโจมตีเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยกลุ่มมือปืนได้บังคับให้ผู้โดยสารประมาณ 25 คนลงมาจากรถบัส 2 คัน ขณะรถบัสออกเดินทางจากเมืองเกตตาซึ่งเป็นเมืองเอกของจังหวัดบาลูชีสถาน ทางภาคตะวันตก มุ่งสู่เมืองการาจีทางภาคใต้ จากนั้นกลุ่มมือปืนก็ได้กราดยิงทำให้ผู้โดยสารเหล่านี้เสียชีวิตอย่างน้อย 19 คน และบาดเจ็บอย่างน้อย 6 คน จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีกลุ่มใดออกมาประกาศว่าเป็นผู้ก่อเหตุ โดยจังหวัดบาลูชีสถานก็มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดน และกลุ่มติดอาวุธมุสลิมนิกายซุนี ซึ่งมักก่อเหตุโจมตีเป้าหมายพลเรือนและทหาร โดยผู้เสียชีวิตเหล่านี้เป็นชาวอิสมาลีจากชุมชนชาวมุสลิมนิกายชีอะห์ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในปากีสถาน และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา 10 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
นี่คือการทำงานของทีมหมอครอบครัวฉบับย่อ ลุงสุขจู่ๆก็ปากเบี้ยวแล้วล้มลง ญาติรีบโทรหารพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรพนพรับเรื่องมาเลยครับ ค่ะ ลุงสุขกลับบ้านนักกายภาพตามมาฟื้นฟู ญาติเพื่อนบ้าน อสม อบต เข้าดูแลสภาพแวดล้อม สุขเหมือนลุงสุขเพราะทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน